ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะพาเข้าไปชมนะครับ ขั้นตอนการเข้าไป กราบนะครับถวายบังคมนะครับ พระบรมศพนะครับ ก็จุดนี้นะครับก็จะมี อาหารพระราชทานนะครับ ให้รับประทานกันนะครับ เวลานั่งรอนะครับก่อนที่จะเข้าไป กราบนะครับถวายบังคมพระบรมศพนะครับ พอเรามา เดินไปจนสุดเต็นท์นะครับ ก็จะเป็นทางลงนะครับ เป็นบันไดเลื่อนนะครับ ก็ ลงไปยัง จุดคัดกรองนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นจุดคัดคัดกรองนะครับ ก็จะต้องนำบัตรประชาชนนะครับ แล้วก็ ต้องแต่งกายนะครับให้ถูกต้องนะครับ ถึงจะได้เข้าไป กราบถวายนะครับ บังคมพระบรมศพนะครับ พอแสดง บัตรนะครับ เจ้าหน้าที่ได้ตรวจบัตร เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะได้ สติกเกอร์นะครับ คิวนะครับ ติดที่หน้าอกด้านซ้ายนะครับ นะครับ ห้ามทำหล่นหายนะครับ ก็จะเป็นคิวนะครับ จะไม่ได้ลัดคิวกันนะครับ ก็จะจัดเก้าอี้ให้นั่งนะครับโซน A B C D นะครับ ก็ จะเข้าไปนะครับ กราบนะครับถวายสักการะนะครับ ครั้งละห้าสิบคนนะครับครั้งละห้าสิบคนนะครับ ตอนนี้ก็ ถึงคิวแล้วนะครับ แล้วก็เดินขึ้นบันไดนะครับ อันนี้อยู่ชั้นใต้ดินนะครับชั้นใต้ดินนะครับข้างล่างนะครับ เราก็จะเดินเข้าไปนะครับโดยการขึ้นบันไดเลื่อนนะครับ ขึ้นไป บริเวณหน้าพระบรมมหาราชวังนะครับ
จอดราวบันไดเลื่อนไว้จ้า
เดินตรงไปเลยนะครับประตูขวามือนี่นะครับ
ครับ แล้วเราก็เข้าไปนะครับ ใน พระบรมมหาราชวังนะครับ นี่ครับเราก็เดินเข้าไปนะครับ ก็จะเดินไปทีละสองแถวนะครับ สามารถเดินเข้าไปได้เลยนะครับ
บรมศพที่พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทที่ผ่านจุดคัดกรองชั้นใต้ดินมาแล้วกรุณาเดินชิดซ้ายเข้าช่องห้าค่ะ คนไทยกรุณาแสดงบัตรประชาชนเดินชิดซ้ายเข้าช่อง
ใช่ ไม่น่าได้กิน ได้กินเมื่อยา
สำหรับวันนี้นะครับคนก็เข้ามา กราบถวายบังคมพระบรมศพนะครับ ค่อนข้างเยอะมากนะครับสำหรับวันนี้นะครับ แต่ก็ ใช้เวลาครับไม่นานนะครับ ไม่นานมากนะครับ ก็จะได้เข้าไปกราบถวายบังคมนะครับ
เวลาออกแล้วก็ออกประตูนู้นครับ ออกทางพื้นเนอะ
ครับตอนนี้เราก็ จะถึงนะครับทางเข้านะครับ ไปกราบสักการะพระบรมศพนะครับ ก็ ข้างในไม่ให้อนุญาตให้ใช้โทรศัพท์นะครับถ่ายรูปหรือคลิปวิดีโอนะครับ หลังจากกราบถวายบังคมพระบรมศพเรียบร้อยนะครับ ก็เดินออกมานะครับรับนะครับ รูปนะครับ จะมีเจ้าหน้าที่แจกนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นทางออกนะครับ ทางออก ครับหลังจากออกมาแล้วนะครับก็จะมี จิตอาสานะครับเป็น วินมอเตอร์ไซค์นะครับจิตอาสานะครับรับส่งนะครับโดย ไม่คิดค่าใช้จ่ายอย่างใดนะครับทำด้วยใจนะครับ ไปส่งที่ ท้องสนามหลวงนะครับ
ไปสนามหลวงครับ
หรือบริเวณ
อ๋อ
ใกล้ๆนะครับขึ้นรถได้นะครับ ครับตอนนี้ผมก็ใช้บริการนะครับ พี่วินมอเตอร์ไซค์นะครับจิตอาสานะครับ และเราก็ถึงแล้วนะครับขอบคุณพี่วินด้วยนะครับที่มาส่งครับ
โอเคขอบคุณครับพี่ครับขอบคุณครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ